วันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน เอ๊ะ
ที่สุดก็ได้กินแล้ว อร่อยสุดๆเลย
กินทั้งวันน่ะ
แหมก็มันอร่อยนี่นา
มาแล้วมาแล้ว
ใส่ชุดอะไรเนี่ยพี่
สวยใช่ไหมใช่ไหมล่ะ อ้าวฮานะ วันนี้ฉันอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเพื่อมาเดินเล่นเลยนะเนี่ย
ว้าว เจ็บคอ เธอเนี่ยนะ ตื่นแต่เช้า ขนาดมดยังสิบ่เคยเห็นเลย
มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ เราจะสามารถซ่อนที่นี่ได้ โอเค โอเคเลยล่ะ
ว้าว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หาแล้วนะ เจอแล้ว โห เจอจนได้ แต่เมื่อกี้ฉันหมายถึงแอปเปิลนะ1 2 3ฉันนึกออกแล้วว่าจะซ่อนที่ไหน ว้าว ป้อง เจอแล้ว ไว้ครั้งหน้าเจอกันอีกนะ